สวัสดีค่ะ คนเกิดวันเสาร์ทุกท่านคะวันนี้นะคะมีคลิปมาฝากค่ะ เป็นดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็ดูกันล่วงหน้านะคะ จะได้เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้นะคะไพ่ดีเราก็มีกำลังใจนะทำให้ดียิ่งขึ้นไปไพ่ออกมาไม่ดีเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้นะคะ มีเวลาเตรียมตัว มีเวลาวางแผนสำรองในเรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ของเรานะคะ โอเค มาเริ่มที่ ในเรื่องของการงานการเงินกันก่อนนะคะ การงานการเงินมาดูกันเลย มี4เหรียญนะคะ2ดาบเด็กไม้8ไม้อัศวินไม้ถือว่าดีค่ะนะคะ <coughs> ในส่วนของคนเกิดวันเสาร์นะคะ พฤศจิกายนนี้นะคะปัญหาเรื่องการงานของคุณนะคะเป็นปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆนะคะที่ต้องระมัดระวังมากหน่อยก็ สภาวะที่อาจจะมีติดขัดหรือมีหยุดนิ่งบ้างอันเนื่องมาจากการ ติดต่อประสานงานมีปัญหาการพูดคุยการสื่อสารนะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ ถ้าทำงานเป็นทีมก็อาจจะต้องเน้นที่สื่อสารกันให้เข้าอกเข้าใจนะคะให้ชัดเจนชัดแจ้ง หลายๆท่านที่ต้องมีเรื่องของการเซ็นสัญญา การตกลงมีเรื่องราวของเอกสารต่างๆนานาอาจจะมีความล่าช้าตรงนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ วางแผนเผื่อเอาไว้ด้วยนะคะการทำงานนะคะเราจะทำงานเน้นแบบ play safe เกินไปไม่ได้นะต้องออกไปในเชิงรุกนะคะ อยู่นิ่งๆอยู่กับที่งานจะช้าแล้วก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ก็จะน้อยลงหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทำงานในเชิงรุกวางแผนการให้ชัดเจนว่าพฤศจิกายนนี้ฉันต้องทำอะไรอะไรบ้างเป้าหมายคืออะไรอะไรนะคะ ต้องทำตามแผนการที่วางเอาไว้แบบเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็เป็นไปในเชิงรุกด้วยในขณะเดียวกันนะคะใส่ความกระตือรือร้นให้มากนะรวมถึงความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง <coughs> ให้เขาเรียกว่าอะไรอะให้พอดีพอดีนะคือบางทีคุณอาจจะยังไม่ได้เก่งทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่คุณทำอาจจะต้องมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเพื่อให้ทุกอย่าง มันไปได้ดีขึ้นลดปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะยังคงเป็นไปในทิศทางบวกปัญหาที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้จะเป็นปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆถ้าสมมติว่าเราปรับหรือเราวางแผนล่วงหน้าหรือเรารอบคอบให้มากขึ้นนะคะก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปได้ดีนะคะยังเป็นบวกมากๆอยู่นะคะในเรื่องของการทำงานแล้วก็ยังมั่นคงดีอยู่นะคะเป็นไปที่เราต้องการ การเงินนะคะการเงินต้องบอกว่าไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหานะคะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เงินที่ต้องใช้เกี่ยวกับ ลูกหลานบริวารที่ต้องใช้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานใช้ในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือใช้ในเรื่องของการติดต่อประสานงานการเดินเรื่องอะไรต่างๆนานานะก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนนั้นส่วนอื่นๆนะคะคุณค่อนข้างวางแผนได้ดี <laughs> แล้วก็ <coughs> รัดกุมมากด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ก็ถือว่าการเงินยังไปได้ด้วยดีอยู่มันเป็นเงินจากการทำงานนะคะงานเราก้าวหน้าเงินมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะในขณะเดียวกันคุณวางแผนดีคือใช้จ่ายแต่น้อยใช้แต่เท่าที่จำเป็นนะคะคือบางทีตัวคุณต้องบอกว่าคุณเองคุณใช้ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ก็จะใช้เพื่อคนรอบข้างนะลูกหลานบริวารอย่างที่บอกนะคะโอเคถือว่าไม่ได้มีปัญหาเยอะนะคะไปได้ด้วยดีอยู่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงิน มาดูความรักกันนะคะคนโสดวันเสาร์อุ้ยนะ1เหรียญมาเป็นไพ่ใบแรกนะคะพฤศจิกายนนี้นะคะน่าจะมีโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆนะคะเข้ามา มาดูกันต่อนะคะ อาจจะเป็นคนที่ มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออาจจะเยอะกว่าเราอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยเนาะมาทางสายงานนี่แหละนะคุณเพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการทำมาหากินนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าสำหรับคุณเองคุณไม่ค่อยได้ <coughs> สนใจเท่าไหร่คุณอาจจะคิดว่าโอกาสดีๆเข้ามาก็ดีนะคุณก็พอใจในระดับหนึ่งแต่ว่า มันเร็วไป มันเร็วไปนะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันก็ได้คุณอยากคุยไปเรื่อยๆมากกว่า รู้สึกเหมือนกับว่าไม่อยากจะรีบร้อนพัฒนาความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์โอกาสใหม่ๆยังคงคุยกันเป็นเพื่อน แต่ว่ามีโอกาสพัฒนานะคะมีโอกาสพัฒนานะซึ่งคุณเองคุณก็ปล่อยไปเรื่อยๆคือด้วยความที่เราไม่ได้เร่งสถานการณ์นะคะเราไม่ได้เร่งสถานการณ์มันก็เลยเหมือนกับว่าบางทีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ เรียกได้ว่า ลุยจีบนะลุยจีบ แต่คุณเองคุณก็ไม่ได้ไปตามนั้นหรอกหรือมันมีอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะคนโสดวันเสาร์อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เราเองนะมีคนใหม่เข้ามามีการเริ่มต้นใหม่ๆนะแต่ว่าตัวคุณเองเป็นช่วงเวลาที่พยายามเอาชนะใจตัวเองพยายามจะลืมอดีตมากกว่านะใจคุณจะวนเวียนอยู่กับอดีตมากกว่าที่จะ สานสัมพันธ์ใหม่ในปัจจุบัน เช่นมันเหมือนกับว่าเอาเข้าใจง่ายๆคือเราเลิกกับแฟนเก่ามานะคะยังทำใจไม่ได้ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ก็จะมีเพื่อนมีผู้ใหญ่มีคนรู้จัก พ่อสื่อแม่สื่อทั้งหลายเห็นเราผิดหวังเราเสียใจแนะนำคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ยังไม่สามารถที่จะทะลุ ผ่านหัวใจเรามาได้เรายังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็แนะนำคนโสดว่าไม่ต้องคิดมากนะคะ เราปล่อยวางเรื่องราวในอดีตดีกว่าอย่าไปคิดลบนะเวลากินกินเวลานอนนอนนะคะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นเยอะนะคะ ต่อไปความรักของคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุย คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะความรักจะเป็นไปในทิศทางไหนต้องระวังค่ะ คนเกิดวันเสาร์ที่ความสัมพันธ์คุณนิ่งๆความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วพฤศจิกายนนะคะมีโอกาสที่ ปัญหาบางสิ่งบางอย่างในใจที่คุณสองคนพยายามที่จะวางเฉยคุณสองคนพยายามที่จะไม่พูดถึงไม่ไปแตะต้องมันนะปัญหาในใจโอกาสที่จะมันปะทุขึ้นมาก็มีนะคะเพราะฉะนั้น ควบคุมอารมณ์ควบคุมคำพูดคำจาคือบางทีมันจะมีเรื่องของระยะห่างนะมีเรื่องของระยะห่างมีปัญหาในใจบางอย่างที่ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะกำลังตัดสินใจกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์มันก็เลยแบบว่าดีมาโดยตลอดพอมาพฤศจิกายนอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องไม่เข้าใจกันมีบางสิ่งบางอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิดอยากเจอไม่ได้เจออยากคุยไม่ได้คุยแล้วก็มันทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมานะคะคือบางทีอดทนมานานพยายามไม่ให้เกิดปัญหาปัญหามันอาจจะมาปะทุในช่วงพฤศจิกายนนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะด้วยความที่มีทั้งแฮงแมน10ดาบ9ดาบมีโอกาสที่ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มันจะปะทุขึ้นมาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งอาจจะบานปลายได้สิ่งที่ควรจะทำนะคะ เอาใจใส่กันให้มากๆรักกันให้มากๆแล้วก็ พยายามคิดว่าสมมติว่าเราหงุดหงิดเราโมโหแฟนเราทำไมไม่ทำแบบนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้ขอให้คิดว่า เรารักเขาเขารักเราเราวางแผนจะแต่งงานเรามีแผนการชีวิตที่วางเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปรีบเร่งพยายามเข้าอกเข้าใจนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะอืดๆเอื่อยๆไม่ได้ดั่งใจเราไปบ้างก็ขอให้คิดว่าโอเคละนะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะ มองถึงความรักมากกว่ามองถึงปัญหา นะคะนึกออกไหมคะถ้าเราไม่จับจ้องปัญหาถ้าเราไม่จับจ้องว่าโอ้ยอันนี้ทำไมไม่เป็นแบบนี้ไม่เป็นแบบนี้ถ้าเราไม่จับจ้องนั้นอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่อนคลายนะคะ ยังไงก็เธออาจจะทำไม่ได้ดั่งใจฉันแต่ฉันยังรักเธออยู่ฉันก็ให้อภัย <coughs> คือในความรักมันต้องมีพวกนี้นะคะนะอย่าจับจ้องที่ความผิด ไม่ว่าจะเป็นความผิดเราความผิดเขานะคะมีอะไรพูดคุยกันดีๆแล้วก็ อย่าลืมความรักของคนสองคนที่มีต่อกันนะคะมีอะไรพูดคุยเพราะฉะนั้นนะคะระมัดระวังตรงนี้อย่าใส่อารมณ์นะคะ มาดูในส่วนของคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้า จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คือปัญหาน่ะมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ จะดีขึ้นไหมในช่วงพฤศจิกายน แม่หมอมองว่าไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ ยังไม่สามารถหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาได้ เป็นช่วงที่กำลังพยายามนะคะ พยายามคิด พยายามประเมินสถานการณ์ พยายามหาวิธีแก้ไขปัญหานะคะ ยังอีลุงตุงนางกันอยู่ เพราะฉะนั้นพฤศจิกายนยังไม่ใช่จังหวะดีในการปรับความเข้าใจ ยังไม่ใช่จังหวะดีในการพูดคุยกันนะคะ แต่ก็ยังมีความหวังอยู่ อยากให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนในช่วงเดือนพฤศจิกายน เราให้เราอารมณ์เย็น เราให้เขาอารมณ์เย็น แล้วก็พยายามคิด พยายามประเมินสถานการณ์ว่า มันจะแก้ไขปัญหายังไงได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล ถ้าเราพิจารณาแล้ว อ๋อ มันมีทางแก้ไข ก็ค่อยหาจังหวะเวลาอาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนะคะ ค่อยๆหาจังหวะเวลาว่า อ่ะ เรามาคุยกันนะ ฉันมีวิธีแก้ไขแบบนี้ เธอทำแบบนี้ไหม เดี๋ยวฉันจะทำแบบนี้แบบนั้น อะไรประมาณเนี้ย ค่อยคุยกันนะคะ ด้วยเหตุด้วยผล แต่ว่าต้องมีการ พยายามทำอย่างจริงจัง แก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะคะ ในขณะเดียวกันเราต้องหนักแน่นในความสัมพันธ์ไว้ก่อนหนักแน่นในความรู้สึก หนักแน่นในคือพิจารณาทุกอย่างโดยไม่เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าเอาอารมณ์หรืออ๋อมีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะเตือน คือบางทีถ้ามีจังหวะได้พูดได้คุยกันนะคะ เบาได้ก็เบา นะ เบาได้ก็เบา เพราะมันมีแนวโน้มว่าบางที เราคิดว่าเรามีเหตุผล แต่แฟนเราเขาก็คิดว่าเขามีเหตุผล เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลไม่ยอมกันนะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงที่ถ้าสมมุติว่าเราไปคุยกับแฟนไปปรับความเข้าใจกับแฟนด้วยความมั่นอกมั่นใจด้วยอีโก้ที่เต็มล้นเขาเองเขาก็อีโก้คุณสองคนแรงทั้งคู่มันทำให้เวลาที่ ปรับความเข้าใจเวลาที่พูดคุยกันเนี่ยตอนแรกอะเริ่มต้นด้วยเหตุผลแต่พอไปไปมาๆแล้วกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะไฟท์ให้เหตุผลตัวเองถูกต้องมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันก็เลยส่วนใหญ่มันก็จะกระเจิงกันไปนะคะเพราะฉะนั้น ลดอีโก้ลดอัตตาลดความเชื่อมั่นในตัวเองลงบ้างแล้วก็เชื่ออีกฝ่ายหนึ่งบ้างนะคะแต่ก็ต้องคุยกันเนาะ อ่ะโอเคนะคะก็ให้กำลังใจกันนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์พฤศจิกายน มองว่าอาจจะยังมีปัญหาทั้งสองส่วนนะคะทั้งคนที่ไม่มีปัญหาในความสัมพันธ์ทั้งคนที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นประคับประคองให้ดีนะคะ โอกาสหน้านะคะก็เดือนธันวาคมสิ้นปีนะคะค่อยมาเช็คดวงกันอีกทีนึงนะคะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ